วันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2023 ในวันนี้ก็เป็นวันสุดสัปดาห์แต่ที่สำคัญก็คือเป็นวัน ตรุษจีนนะครับคือเป็นวันสิ้นปี ของผู้ที่นับปฏิทินทางจันทรคตินะครับและพรุ่งนี้ก็เป็นวันขึ้นต้นปีใหม่โดยเฉพาะของชาวจีน เราเรียกว่า ตรุษจีนนะครับก็ขึ้นศักราชใหม่เป็นปีกระต่าย นะครับวันนี้ก็เฉลิมฉลองกันมีหลายหลายหลายอย่างทีเดียวนะครับและในพระศาสนาจักรแทบทุกนิกาย โดยเฉพาะคาทอลิก แองกลิกันออร์โธดอกซ์ก็ระลึกถึงนักบุญที่น่ารักองค์หนึ่งก็คือนักบุญอักเนสหรือ ซานตาอักเนเซ นะครับ วันนี้ ต้องรำพึงเกี่ยวกับท่าน แล้วก็ เราก็จะได้ เรียกว่าเลียนแบบในชีวิตของท่าน หาข้อคิดที่เราจะต้องมาปฏิบัติในชีวิตแต่ละวันนะครับท่านเจริญชีวิตอยู่ใน ช่วงศตวรรษ ปลายศตวรรษที่3ถึงศตวรรษที่4อักเนสนั้นเกิดที่โรมนะครับในปีค.ศ. 291 และมีอายุเพียง 12 ปีเท่านั้นเองมรณภาพเป็นมรณสักขีในวันที่ 21 มกราคมปี 304 หรือ 304 นั่นเอง และ ศพของท่านนั้นฝังไว้ที่กาตาคอมของนักบุญอักเนสเองนะครับ กาตาคอมอันนี้ อยู่ที่หน้าสถานทูตไทยนั่นเองนะครับที่กรุงโรม ถนนนอร์แมนตานา และเป็นเรียกว่ากาตาคอมหรือว่าสุสานที่อยู่ใต้ดินที่มีชื่อเสียงมีความสำคัญมากและด้วยความจริงเราจะสังเกตเห็นว่า ในโลงศพของท่านนั้นแลดูใหญ่ ผิดปกติ ก็เนื่องจากว่าฝังพร้อมกันกับน้องสาวก็คือน้องสาวที่เป็นแม่นมของนักบุญอักเนสนั่นเองก็คือเป็นนักบุญเอเมเรนเซียนา ซึ่ง พ่อจะขอเล่าเกี่ยวกับนักบุญเอเมเรนเซียนาเนี่ย ในวันที่ 23 นะครับ 23 มกราคมเป็นวันที่ระลึกถึงนักบุญเอเมเรนเซียนาซึ่งเป็นน้องสาว ของอักเนสนั่นเองที่ได้ ตายพร้อมกันในวันเดียวกันนะครับ นักบุญอักเนสนั้นเป็นอุปถัมภ์ของผู้ที่เป็นคู่หมั้น และโดยเฉพาะผู้ที่ถูก ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ และก็ยังเป็นอุปถัมภ์ของคนที่ทำสวนแต่พ่อก็ไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับ อักเนสเกิดในตระกูลขุนนางโรมันที่มี มีเรียกว่า ศักดิ์ศรีสูงมากทีเดียว และเป็นตระกูลที่มั่งคั่ง ถูกเลี้ยงดูเติบโตมาในฐานะที่เป็นครอบครัวคริสตชนที่ดี นะครับ และ ท่านเองนั้น อยู่ในช่วงสมัย เบียดเบียนศาสนาโดยจักรพรรดิเดโอเคลเชียน หญิงสาวที่งดงามมั่งคั่งที่นี่นะครับก็แน่นอน ก็มีชายหนุ่มหลายคน หมายปองนะครับแล้วก็ติดตาม อยากจะเรียกว่าเกี่ยวพาราสีหรืออยากจะได้อักเนสเป็นคู่ครอง แต่ทว่าอักเนสนั้นตั้งใจ จะถวายชีวิตแด่พระเจ้าตั้งใจจะถือพรหมจรรย์ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แต่หนที่สุดแล้วเมื่อคนที่ไม่สมหวังเกิดความอิจฉาริษยา ก็จับตามองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองนั้น กล่าวหาแล้วก็ให้ข้อหาเธอ ในฐานะที่เป็นคริสตชนซึ่งสมัยนั้น อาณาจักรโรมันหรือจักรวรรดิโรมัน ยังไม่ได้เป็นคริสตศาสนานะครับมีถือเทพเจ้าโรมันต่างๆและในช่วงชีวิตของอักเนสนั้น ก็มี ผู้ว่าการของโรมันที่ชื่อ เซมโปรนิอุสเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าโหดพอสมควร และจับ อักเนสนี่เปลือยกายแล้วก็ไปตามถนน แล้วก็ยังไป จัดยัดเยียดเธอให้ไปที่บ้านโสเภณีด้วยนะครับ และ ในช่วงนั้นเองก็มี ชายหนุ่มนะครับหลายคนที่ เป็นโรคหื่นก็ว่าได้ที่อยากจะปลุกปล้ำเธอ แต่เวลาจะเข้ามาใกล้ตัวเธอนั้นก็มีอันเป็นไปทุกคนขณะเดียวกัน แม้ว่าเธอจะถูกจับ เปลือยกาย ว่างเปล่านะครับแต่ก็เกิดอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้าทำให้ผมของเธอนั้นยาวลงมาทันทีปกปิดร่างกายของเธอ แม้กระทั่ง ลูกชาย ของผู้ว่าราชการ แห่งโรมันนะครับลูกชายของเซมโปรนิอุสนั้นต้องการที่จะเข้ามา เรียกว่าข่มขืนเธอ แต่ก็มีอันเป็นไปก็คือตายนะครับตายแต่ขณะเดียวกันอักเนสก็ภาวนาสำหรับเขาคนนี้ด้วย แล้วก็ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่อันนี้เราก็ได้ยินเรื่องราวทุกปีนะครับอย่าเพิ่งเบื่อที่พ่อจะเล่าเรื่องนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เล่าเรื่องของนักบุญ ดังนี้ก็ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ ทั้งที่ ได้เห็นอัศจรรย์มากมายแบบนี้นะครับ แต่ผู้ว่าราชการคือแซมโปรนิอุสนั้นก็ยังแค้น ก็จึงสั่งให้เผาเธอ นำเธอไปเผาทั้งเป็นแต่ทว่า ทั้งไฟทั้งเปลวเพลิงนั้นไม่สามารถที่จะทำลายเธอได้แต่ต้อง ได้ตัวเธอได้เลย ในที่สุด แซมโปรนิอุสที่เป็นผู้ว่าราชการที่โหดเหี้ยมนั้นก็สั่งให้ตัดศีรษะเธอออกไป นี่แหละก็คือเป็นที่มาที่ไปของ นักบุญอักเนสแล้วก็เธอได้กลายเป็นหมอสักขีที่มีชื่อเสียงของจักรวรรดิโรมันเพราะเธอเป็นชาวโรมนะครับแม้อายุน้อยมากนะครับแต่ว่า มีคนที่ศรัทธาแล้วโดยเฉพาะ สัตบุรุษไทยเราที่เป็นสุภาพสตรี ก็ นิยมที่จะ ขอชื่อเธอนั้นมาเป็นองค์อุปถัมภ์นะครับคือนักบุญอักเนสนั่นเอง และนี่แหละ ก็คือเป็นธรรมเนียมทุกวันที่21ด้วยอักเนสนี่ ก็ถ้าพูดกันไปแล้วคือออกเสียงตามเสียงลูกแกะที่ร้องฮักเน่ฮักเน่ก็คือเหมือนกับ ร้องเป็นเสียงลูกแกะตัวเล็กๆฉะนั้นจึงมี ธรรมเนียมที่ อาสนวิหารของเธอนะครับที่ ตรงข้ามกับสถานทูตไทยใน กรุงโรมนั้นทุกๆปีในวันที่21นั้น ก็จะมี เรียกว่านักพรต ที่อารามได้นำลูกแกะ2ตัวใส่ในตะกร้าเชื่องทีเดียวแล้วก็ตกแต่งใส่มงกุฎ เป็นดอกกุหลาบ ตกแต่งตะกร้าอย่างงดงามแล้วก็ไป ถวายบูชาขอบพระคุณ ที่ใน อาสนวิหารนักบุญอักเนสแห่งนี้นะครับจะมี พิธีบูชาขอบคุณหรือมิสซาทุกๆเช้าของวันที่21มกราคมและทุกๆปีด้วยแล้วหลังจากที่นำลูกแกะ2ตัวนั้น มา ถวายในแท่นบูชาขอบพระคุณนั้นหลังจากนั้นเขาก็ได้นำลูกแกะนี้ไปถวายในวังพระสันตะปาปาและพระสันตะปาปาก็จะอวยพร ลูกแกะ2ตัวนี้ จากนั้นพระสันตะปาปาก็จะมอบให้กับนักบวชที่อยู่ในอารามนะครับ เอาไปเลี้ยงลูกแกะจนโต เพราะว่าลูกแกะนี่จะโตเร็วนะครับโตมาจนตัดขนได้ และจึงได้นำขนแกะที่ตัดจาก2ตัวนี้แหละ เอาไปถักทอกลายเป็นปาลิอุมปาลิอุมก็คือ เครื่องยศอันหนึ่งที่พระสันตะปาปาจะนำมามอบให้บรรดาอาร์คบิชอปที่ ปกครองในเขตสนปกครองมหานคร เป็นอาร์คบิชอปใหม่นะครับที่เราจะเห็นว่าเวลาอาร์คบิชอปแห่งเมืองใหญ่ ที่เป็นผู้ที่มีอำนาจในการปกครองนั้น ก็ทุกๆปีในวันที่ 29 มิถุนายน พระสันตะปาจะมอบเครื่องหมายอันนี้ให้คือเป็นเครื่องหมายแห่งยศเราเรียกว่าปัลลิอุมนะครับก็คือผ้าคล้องคอที่มีลักษณะโค้งๆที่คล้องคอ ลงไปนะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนว่าการเป็นผู้นำนั้น จะต้องแบกจะต้องเลี้ยงดูลูกแกะของตัวเองจะต้องทนุถนอมเฝ้าดูแลแกะของตัวเองก็คือประชาสัตบุรุษไม่ใช่ว่ากินลูกแกะของตัวเองนะครับหรือทำร้ายลูกแกะของตัวเองแต่ทว่าต้อง แบกเอาไว้บนบ่าทนุถนอมอย่างดี และนี่ที่มาที่ไปของการที่เราทำปัลลิอุมเราเรียกว่าปัลลิอุมนะครับหรือว่าเครื่องยศที่เป็นผ้าคล้องคอที่พระสันตะปามอบให้บรรดาอาร์คบิชอป ทุกๆปีในวันที่ 29 มิถุนายน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวอย่างสรุปสั้นๆนะครับส่วนน้องสาวของ อักแนสที่ตายไปด้วยกันนั้นก็คือเอเมเรนเซียนา พ่อจะขอเล่านักบุญ เอเมเรนเซียนานั้นในวันที่ 23 ก็แล้วกัน นะครับ ก็คือวันมะรืนนี้อย่างไรก็ตามในวันนี้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าบทอ่านประจำวันนะครับก็คือเราฟังต่อไปจดหมายถึงชาวฮีบรูที่วันนี้บทที่ 9 ก็ยังเน้นย้ำอยู่เรื่องเดียวเพราะว่าพ่อมีเวลาน้อยในการอธิบายนะครับ ก็เราได้พูดมาแล้วถึง พระเยซูคริสต์นั้นเป็นสมณะสูงสุด ตลอดกาลนิรันดรได้ถวายบูชาแด่องค์พระเจ้าโดยเลือดของพระองค์เองด้วยพระโลหิตของพระองค์เองที่ไถ่บาปเรา ครั้งเดียวและตลอดกาลตลอดไปทำให้เราพ้นจากบาป และในวันนี้ในบทที่ 9 ถ้าเรา สนใจที่จะอ่านก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่อง วิหารหรือว่าพลับพลา โบราณของชาวยิวชาวอิสราเอลที่สร้างพลับพลาขึ้นมาหลายชั้น มีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถวายเครื่องบูชาและก็ศักดิ์สิทธิ์แสนศักดิ์สิทธิ์ก็คือห้องชั้นใน ที่ เป็นสถานที่เก็บหีบพระบัญญัตินะครับที่ข้างในนั้นมีบัญญัติ10ประการมีไม้เท้าของ อาโรนแล้วก็มีโถที่ใส่มานาที่ชาวอิสราเอลจะต้องระลึกถึงตลอดเขาถือว่านี่เป็นสถานที่ ประทับของพระเจ้าและแต่ละปีผู้ที่เป็นสมณะนั้น เขาจะสามารถเข้าไปถวายบูชาถวายกำยานถวายเครื่องหอม ได้เพียงครั้งเดียว นำเลือดลูกแกะสัตว์ที่ฆ่านั้นไปถวายและถวายบูชาต่างๆแล้วจะมีม่าน ที่กั้นนะครับหลายชั้นทีเดียวและโดยเฉพาะชั้นในสุดที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่ห้ามบุคคลอื่นๆเข้าไปเด็ดขาดนอกจากสมณะสูงสุดแต่ทว่าในฮีบรูจดหมายถึงฮีบรูอธิบายว่าเรามีสมณะสูงสุดแล้วที่เปิดม่านนี้ออกแล้วเข้าไปในม่านเพื่อไถ่บาปของเราเป็นลูกแกะของพระเจ้าครั้งเดียวไถ่บาปเราของชาวเราตลอดไปตลอดกาลนิรันดรและวันนี้จะเน้นอยู่เรื่องเดียวทำให้เรา รู้สึกว่าสบายใจอุ่นใจก็คือ บาปของเราทั้งหลายทั้งมวลถูกไถ่แล้วโดย พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่เป็น ลูกแกะของพระเจ้าที่เป็นสมณะสูงสุดนิรันดรแต่เพียงผู้เดียวและนี่แหละครับเป็นความหมายของ พระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่ 9 ที่เราได้ฟังไปแล้วในวันนี้นะครับถ้าใครไปบูชาขอบพระคุณและวันนี้พระวรสารที่เรา ฟังนั้นสั้นมากจากมาระโกบทที่ 3 ข้อ 20 21 มีแค่ 2 ข้อเท่านั้นเองแต่ว่า ก็มีความสำคัญที่เราจะต้องรำพึงไตร่ตรองด้วยกันนะครับ กล่าวคือ พระเยซูคริสต์นั้นเวลาทำงานพระองค์บ้านดั้งเดิมนั้นก็อยู่ที่นาซาเรตที่โตขึ้นที่นั่นแต่ทว่าพอพระองค์ได้ปฏิบัติพันธกิจ พระองค์ได้ ไปอยู่ที่ กาเปอร์นาอุมไปอยู่ที่ทะเลสาบกาลิลีซะส่วนใหญ่และมีผู้คนติดตามจำนวนมากทีเดียวจนล้นหลามและพระองค์ได้ทำงานในวันนี้นะครับ เป็นพันธกิจอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกับบรรดาศิษย์ที่พระองค์ได้เลือกเมื่อวานนี้เราได้ฟังพระองค์ได้เลือกอัครสาวกที่ติดตามพระองค์ทำงานร่วมกันในการประกอบพันธกิจนั้นพระองค์ไม่มีเวลาแม้จะทานอาหาร นะครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าบุคคลที่ทุ่มเทชีวิตจริงๆในการทำงานอภิบาลนั้น เขาก็ไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อยที่ถวายตัวเองแด่พระเจ้าในการทำงานอภิบาลอย่างเต็มเปี่ยมและพระเยซูคริสต์ก็ทำแบบนั้นรักษาคนเจ็บป่วยจนไม่มี ที่ที่จะ มาเบียดเสียดกันแน่นขนาดจากทั่วทิศสานุทิศที่เขามาติดตามพระเยซูคริสต์แต่ทว่า วันนี้ ครอบครัวของพระองค์ที่เป็นญาติพี่น้อง ก็ กล่าวหาพระองค์ว่าเป็นบ้าไปหรือเปล่า ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพระองค์ได้เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆจากครอบครัวเล็กๆที่นาซาเรตทำให้ ผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดนั้น ก็คล้ายว่าหวง อยากไม่อยากให้พระเยซูคริสต์นั้นไปทุ่มเทชีวิต ไป ให้คนติดตามเบียดเสียดจนตัวเองไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรประมาณทำนองนั้นแต่ว่าพระเยซูคริสต์นั้น เน้นว่าพันธกิจของพระองค์นั้นมาจากพระบิดาที่พระองค์เกิดมานั้นเป็นบุตรพระเจ้าในฐานะที่เป็นบุตรพระเจ้ามา ประกอบพันธกิจเพื่อมาไถ่บาปมวลมนุษย์ฉะนั้น ครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องที่อยู่หมู่บ้านเล็กๆนาซาเรต เขาก็ไม่อยากให้พระเยซูคริสต์ก็คือมาจากเมืองเล็กๆมาจากหมู่บ้านเล็กๆทำให้เห็นพระองค์นั้นก็ไม่ได้เชื่อในพระองค์ว่าจะเป็นบุตรของพระเจ้านะครับและก็เหมือนกับหวงแหนพระองค์อยากจะนี่เป็น บางคนอาจจะเชื่อนะครับเชื่อแล้วว่าพระองค์นั้นสามารถทำอัศจรรย์ได้ มีเป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงแต่เราอย่าลืมว่าพระเยซูคริสต์นั้นอยากจะเน้นพระองค์เองว่าพระองค์เป็นบุคคล สาธารณะ เป็นสมบัติของมนุษยชาติของทุกคน ฉะนั้นครอบครัว ของพระองค์นั้นหรือญาติพี่น้องจะมายึดพระองค์นั้นให้อยู่กับ พวกเขาอย่างเดียวนั้นก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเมื่อพระองค์นั้น ได้ เลือกทำสิ่งที่ ดีกว่าที่จะมอบตัวเองให้กับฝูงชนทั้งหมดจึงเน้นว่าทุกคนไม่ว่าจะใครก็ตามที่เป็นมนุษย์ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้นก็เป็นครอบครัวของพระองค์ เราเป็นพี่น้องกันทุกคนไม่ว่าจะคนเจ็บคนไข้คนพิการ คนต่างชาติคนต่างเมืองทุกคนเป็นพี่น้องกันหมดฉะนั้นเราต้องมาเน้นดูถึงชีวิตจริงๆของเรานะครับในการปฏิบัติภารกิจของผู้ที่เป็น <coughs> ขอโทษครับ ผู้ที่เป็นศาสนบริกรนั้นจะต้องทุ่มเทแล้วเราก็เป็นบุคคลสาธารณะฉะนั้นในวันนี้ก็เหมือนกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับบางทีคนที่เป็นบาทหลวงเป็นศาสนบริกรนั้นพ่อแม่ก็เป็นห่วงญาติพี่น้องก็เป็นห่วงไม่อยากให้ทุ่มเททำงานมากหรือมีบางคนก็ชอบบาทหลวงคนนี้ชอบคุณพ่อคนนี้ก็เลยอยากจะยึดไว้เป็นสมบัติส่วนตัวแล้วพอไปทำงานให้ที่อื่นก็เกิดการหวงแหนแต่ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับบุคคลที่เป็นบิชอปเป็นอาร์คบิชอปเป็นบาทหลวงเป็นนักบวชชายหญิงทั้งหลายทั้งปวงบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลสาธารณะที่ประกอบพันธกิจของพระเจ้า ฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลช่วยกันอุ้มชูช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสนับสนุนเราต้องมองภาพใหญ่นะครับที่ทุกคนนั้นต่างเป็นพี่น้องกัน ไม่ว่าจะวัฒนธรรมใดถือศาสนาใด เราต่างคนต่างก็เป็นพี่น้องกันนะครับ วันนี้แหละญาติพี่น้องของพระเยซูคริสต์แค่ว่าตัวเอง ไม่ยอมนะครับคิดว่า พระเยซูคริสต์นั้นอาจจะสติแตกไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะพากลับบ้านกลับมาอยู่บ้านเฉยๆอยู่ที่นาซาเรตเพราะเป็นคนในหมู่บ้านเราเราไม่อยากให้ออกไปที่ไหนอย่างไรนี่เป็นความเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่งนะครับวันนี้พ่อก็ ขออธิบายพระคัมภีร์ให้ฟังเพียง ง่ายๆสั้นๆเท่านี้เองนะครับแล้ววันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับ ทุกคนที่ใช้นามอักเนสนะครับแล้วก็คิดถึงหลายคนก็อยากจะบอกกล่าวให้ฟังแต่ก็กลัวบอกกันไม่หมดแต่บุคคลหนึ่งที่พ่อคิดถึงก็คือ มาเซอร์อักเนสบุญรักษาศรีตระกูลนะครับที่เป็น อธิการินีเจ้าคณะ แขวงของคณะเซนต์ปอลเดอะชาร์ตนะครับอันนี้ท่านก็เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วย และก็ได้ เป็นบุคคลที่เลียนแบบชีวิต ของนักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ยังมีป้าราตรีก็นักบุญอักเนสมีวัชรีกิจสวัสดิ์ที่เป็นผู้ทำอุดมสารก็นักบุญอักเนสแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับมีน้อง ชัญญาวิชยคุปที่ได้จากไปแล้วก็นักบุญอักเนสนะครับฉะนั้นทุกคนทุกคนเลยนะครับพ่ออาจจะไม่ได้กล่าวถึงทุกคนแต่ใครก็ตามที่ใช้ชื่อนามอักเนสนั้นก็ขอให้ได้รับพระพรมากมายจากคำเสนอวิงวอน จากนักบุญอักเนสนะครับ และนอกนั้นก็ถวายบูชาขอบคุณ สำหรับดวงวิญญาณกับที่ผู้ล่วงลับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อยากจะคิดถึงดวงวิญญาณของอากงหลุยศักดิ์ชัยสำเร็จและอาม่ามาริอากัลยาแซ่เฮงนะครับและยังอุทิศแด่มาริอาศรีวิไลศรีพิจารณ์ คุณชนิดา จันทโรจนวงศ์และดร.อัชราวงโสธรนะครับ และวิญญาณในไฟชำระที่พ่อก็คิดถึงวิญญาณของบรรดานักบวชชายหญิงที่จากไปวิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเรานะครับ และยังคิดถึงคนที่อาวุโสคนเฒ่าคนแก่ขอให้ได้รับพระพรจากปีใหม่ขึ้นปีใหม่ ของคนจีนนะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะคิดถึงป้าแตมกัลยานะครับไม่ลืมคิดถึงคุณย่าแอด ที่ มีความเชื่อในพระเจ้านะครับและคิดถึงทุกๆคนวันนี้ที่วัดนักบุญเปโตรสัมภารก็เป็นวันเสกสุสานนะครับซึ่งบิดาของพ่อก็ฝังไว้ที่นั่นแต่เนื่องจากวันนี้ติดภารกิจที่ต้องทำพิธีมงคลสมรสให้กับคู่หนึ่งแล้วต้องไปไหว้พระภิกษุผู้ใหญ่ที่มีวันคล้ายวัน เรียกว่า วันเกิดนะครับวันอายุวัฒนมงคลของท่านที่วัดลาดบพิตรก็ต้องไป แสดงความเคารพต่อท่านนิดหน่อย แล้วก็นอกนั้นพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ก็คือวันที่ 21 มกราคม ก็มาเซอร์อักแนสบุญรักษาศรีตระกูลก็เกิดในวันนี้นะครับวันฉลอง Feast Day กับ Birthday วันเดียวกัน แล้วนอกนั้นใครก็ตามที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 21 มกราคมและผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมทุกๆท่านนะครับ ก็ขอพระเจ้าประทานพรและพ่อถือโอกาสนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีผู้ที่ฟัง พระวาจาพระเจ้าด้วยกันและร่วมบูชาขอบคุณกับพ่อ ได้อวยพรวันคล้ายวันเกิดของพ่อมาเมื่อวานนี้ก็ขอขอบคุณขอพระเจ้าได้เป็นผู้ประทานพระพร พรใดๆที่ท่านปรารถนา ขอให้ได้รับสิ่งนั้นและโดยเฉพาะในวันนี้เป็นวันที่สิ้นปีของชาวจีนจะขึ้นต้นปีใหม่เป็นวันไหว้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่อยู่ในสวงสวรรค์กับบรรดานักบุญนั้น ผู้ที่เป็นที่รักของเราได้วิงวอนพระเจ้าสำหรับพวกเราที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวัน ตรุษจีนซึ่ง เป็นวันขึ้นต้นปีใหม่ของชาวจีนพรุ่งนี้นะครับก็ไม่อยากจะบอกเป็นวันตรุษจีนอยากจะบอกว่า Happy Lunar New Year ก็คือผู้ที่นับปฏิทินจันทรคติทุกคนฉลองปีใหม่ก็เป็นแบบนั้นเพราะเดี๋ยวมีชาวเวียดนามชาวเกาหลี ต่างๆเขาก็ฉลองวันขึ้นปีใหม่ด้วยเช่นกันขอให้ทุกคนมีความสุขในวันฉลองนะครับขอพระเจ้าประทานพระพรอย่างอุดมสมบูรณ์และอย่างมากมายอาเมน